ช่วงนี้ไทยแลนด์แดนสยามก็กำลังอยู่ในช่วงมะม่วง
สาม
mango อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วและบ้านของบานาน่าคุณพ่อคุณแม่ก็ปลูกมะม่วงเอาไว้ที่หน้าบ้านแล้วก็สวนด้วยไม่ใช่น้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้แบบนี้ค่ะที่หน้าบ้านมีหนึ่งต้นและในสวนอีกยี่สิบต้นปลูกเบาๆแค่เอาไว้พอกินซึ่งมะม่วงในสวนคุณพ่อกับคุณแม่ก็จะดูแลเป็นพิเศษเอากระดาษมาห่อไว้แบบนี้ด้วยเพื่อกันแมลงไม่ให้มาเจาะมารบกวนการเจริญเติบโตของน้องมะม่วงทั้งยังช่วยให้สีของมะม่วงมีความเหลืองละมุนสวยงามแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ล่ะค่ะแล้วมะม่วงของเราก็ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะน้องๆเติบโตมาด้วยความรักความเอาใจใส่ของคุณพ่อกับคุณแม่ล้วนๆก็จะมีทั้งลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่ปะปนกันไปซึ่งเวลาไปสวนคุณพ่อกับคุณแม่ก็จะทยอยเก็บลูกที่เต่งตึงพร้อมสุกเอามาบ่มไว้ที่บ้านเพื่อนำมารับประทานและแจกจ่ายให้ญาติๆคนรู้จักต่อไปซึ่งทุกคนก็ล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่ามะม่วงที่บ้านของเราอร่อยและก็หวานมากเพราะฉะนั้นวันนี้หญิงใหญ่แล้วก็ชายกลางเราสองคนก็จะขอเสนอเมนูข้าวเหนียวมะม่วง
ก็ แล้ว แล้ว ส่วน ค่ะ ปลูก อืม เอ็ด เพื่อ อีก ค่ะ ขา ก็ ไป และ ซึ่ง มะ เพราะ เรา ข้าว
mango sticky rice ที่ใครๆต่างก็ชื่นชอบโดยเฉพาะอารีฟเมนูนี้อารีฟชอบสุดๆไปเลยค่ะแต่ก็ไม่เท่าพี่กล้วยหรอกนะคะ
ที่ เม ค่ะ
<laughs> ในเมื่อเสนอเมนูเรียบร้อยแล้วลำดับถัดไปบานาน่าก็จะขอเรียนเชิญชายกลางมาใส่ชุดประจำตำแหน่งเพื่อจะได้เข้าครัวไปลงมือรังสรรค์เมนูข้าวเหนียวมะม่วงสูตรนี้ไม่มีห่วงใครอยากทำก็เอาไปทำได้เลยนะจ๊ะพี่บานาน่าก็จะคอยเดินแบบเป็นกำลังใจให้อยู่ใกล้ๆนะจ๊ะชายกลางมาค่ะมาเริ่มทำข้าวเหนียวมะม่วงสูตรชายกลางกันได้เลยเริ่มจากการแช่ข้าวเหนียวแช่อย่างต่ำ
ลำ แหน่ง สูตร เดี๋ยว มา เริ่ม ต้อง
สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะแช่เสร็จก็ต้องเอามาล้างน้ำหลายๆน้ำให้ยางของข้าวเหนียวหลุดออกจะช่วยทำให้ข้าวเหนียวมีสีใสและเคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้ข้าวเหนียวนุ่มมีสีขาวแล้วก็อยู่ได้นานก็คือการต้มน้ำร้อนเอามาเทใส่ข้าวแล้วก็แช่ทิ้งไว้สามนาทีจากนั้นก็นำไปนึ่งตามปกติได้เลยจากข้าวเหนียวของเราเป็นข้าวที่เราปลูกเองมีเศษหญ้าแล้วก็เปลือกข้าวหลงเหลืออยู่บ้างเห็นก็เก็บออกแต่ถ้าไม่เห็นก็ไม่เก็บไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสโอเคล้างเสร็จแล้วก็เอาข้าวเหนียวไปนึ่งได้เลยจ้ะชายกลางต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการเตรียมน้ำกะทิเพื่อเอาไว้ใช้ทำข้าวเหนียวมูนโดยที่เราจะใช้น้ำกะทิทั้งหมด
แช่ เพื่อ มัน และ ก็คือ แล้ว จาก เนื่อง จึง ถ้า ออก โอ ต่อ ทิ โดย
หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรตาลทรายขาวก็จะประมาณนี้ใส่ให้ออกหวานสักหน่อยเดี๋ยวพอแช่ข้าวเสร็จแล้วความหวานก็จะอ่อนลงมาเองใส่ใบเตยแล้วก็เกลือลงไปด้วยครึ่งช้อนโต๊ะก็คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันชายกลางชิมแล้วบอกว่ายังไม่หวานเท่าไหร่ใส่น้ำตาลลงไปอีกแล้วน้องก็บอกให้กล้วยมาลองชิมดูโอเคพี่ว่าได้แล้วแหละชายกลางต่อไปก็ทำน้ำราดโดยแบ่งน้ำกะทิออกมาเล็กน้อยใส่เกลือใส่น้ำตาลแล้วก็แป้งข้าวโพดลงไปนำไปตั้งไฟโดยใช้ไฟอ่อนที่สุดตลอดเวลาจนเนื้อกะทิเหนียวหนืดได้ที่แบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้เอาลงมาพักไว้ให้หายเย็นได้เลยจ้ะข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วสีขาวนวลมากแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญก็คือการมูนข้าวเหนียวแล้วค่ะตักข้าวที่กำลังร้อนๆใส่ลงไปในน้ำกะทิให้หมดอ๋อข้าวเหนียวที่เรานึ่งเนี่ยเราใช้ประมาณ
น้ำ ใส่ ความ ใส่ แล้ว ใช่ ก็เลย แล้ว โอ ต่อ โดย ใส่ นำ คน เอาลง จ้ะ ค่ะ
หนึ่งจุดสาม กิโลนะคะคนข้าวเหนียวกับน้ำกะทิให้เข้ากันพอคนเสร็จแล้วก็หาฝาอะไรมาปิดเอาไว้แล้วก็ทิ้ง
คะ อืม แล้วก็